สวัสดีค่ะ วันนี้นำหมกปลาซิวมาฝากนะคะ อันนี้เครื่องของเราปรุงเสร็จแล้วใบ ด้วยยอดมะขามอ่อนจ้า เดี๋ยวเราจะเอาปลาลงไป เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ให้เข้ากันดีแล้วค่อยเอาไป ตั้งไฟค่ะ แซ่บเวอร์ ถ้าเราแช่ไว้มันก็เอามาปรุงไม่อร่อยค่ะ ก็เลยต้อง ทำไว้ให้เรียบร้อย จะกินตอนไหนก็ได้ เราก็แช่ไว้ก่อน เวลาจะกินแล้วก็มา อุ่นแต่เนี่ย ถ้าเราทำสุกแล้วเราก็แช่ไว้กินวันต่อไปได้ค่ะ ซิวหมกของเราค่ะ โอ้เยอะหน่อยนะคะ เยอะเยอะเยอะ เยอะมากเลย แซ่บแซ่บแซ่บอันนี้พริกสดเขียวค่ะ มันเลยไม่ค่อยแดง เราใส่พริกสดเขียว เยอะเลยค่ะ เครื่องปรุงของเราก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ มีพริกกระเทียม ขิง ใส่ขิงด้วยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใส่พริกแดงเยอะๆ มันจะดูแดงสวยยั่วๆ อันนี้เขียวไปหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปต้มไฟก่อน เนี่ยนี่เราจะเติมน้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ ผงนัว น้ำปลานิดหน่อย เกลือนิดหน่อยเราตำไปกับเครื่องหมดแล้วค่ะ เราปรุงกับเครื่องหมดแล้ว นี่ เราก็จะโรย ขิงอีกนิดนึง ค่ะ ไปเปิดแก๊สได้เลย นี่จ้าสีสัน หมกปลาซิวค่ะ เราใช้วิธีต้มเอาเลยค่ะ ถ้าเราห่อใบตองปิ้งก็จะน่ากินมากๆเลย แต่อย่างนี้ก็อร่อยค่ะ เนี่ยชิมน้ำซุปดูอร่อย อร่อยค่ะ พอดีเลยค่ะ ไว้มันแห้งสักหน่อย สุกแล้วจ้า เสิร์ฟได้เลยค่ะ กินได้เลยจ้า อร่อยอร่อย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ